ชีวิตของฉันเป็นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโชคลาภ มั่งมีทรัพย์สมบัติ ร่ำรวยเงินทอง แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชีวิตของฉันเป็นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโชคลาภ มั่งมีทรัพย์สมบัติ ร่ำรวยเงินทอง แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชีวิตของฉันเป็นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโชคลาภ มั่งมีทรัพย์สมบัติ ร่ำรวยเงินทอง แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชีวิตของฉันเป็นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโชคลาภ มั่งมีทรัพย์สมบัติ ร่ำรวยเงินทอง แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชีวิตของฉันเป็นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโชคลาภ มั่งมีทรัพย์สมบัติ ร่ำรวยเงินทอง แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชีวิตของฉันเป็นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโชคลาภ มั่งมีทรัพย์สมบัติ ร่ำรวยเงินทอง แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชีวิตของฉันเป็นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโชคลาภ มั่งมีทรัพย์สมบัติ ร่ำรวยเงินทอง แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชีวิตของฉันเป็นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโชคลาภ มั่งมีทรัพย์สมบัติ ร่ำรวยเงินทอง แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชีวิตของฉันเป็นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโชคลาภ มั่งมีทรัพย์สมบัติ ร่ำรวยเงินทอง แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชีวิตของฉันเป็นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโชคลาภ มั่งมีทรัพย์สมบัติ ร่ำรวยเงินทอง แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชีวิตของฉันเป็นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโชคลาภ มั่งมีทรัพย์สมบัติ ร่ำรวยเงินทอง แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชีวิตของฉันเป็นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโชคลาภ มั่งมีทรัพย์สมบัติ ร่ำรวยเงินทอง แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชีวิตของฉันเป็นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโชคลาภ มั่งมีทรัพย์สมบัติ ร่ำรวยเงินทอง แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชีวิตของฉันเป็นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโชคลาภ มั่งมีทรัพย์สมบัติ ร่ำรวยเงินทอง แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชีวิตของฉันเป็นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโชคลาภ มั่งมีทรัพย์สมบัติ ร่ำรวยเงินทอง แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชีวิตของฉันเป็นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโชคลาภ มั่งมีทรัพย์สมบัติ ร่ำรวยเงินทอง แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชีวิตของฉันเป็นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโชคลาภ มั่งมีทรัพย์สมบัติ ร่ำรวยเงินทอง แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชีวิตของฉันเป็นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโชคลาภ มั่งมีทรัพย์สมบัติ ร่ำรวยเงินทอง แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชีวิตของฉันเป็นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโชคลาภ มั่งมีทรัพย์สมบัติ ร่ำรวยเงินทอง แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชีวิตของฉันเป็นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโชคลาภ มั่งมีทรัพย์สมบัติ ร่ำรวยเงินทอง แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชีวิตของฉันเป็นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโชคลาภ มั่งมีทรัพย์สมบัติ ร่ำรวยเงินทอง แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชีวิตของฉันเป็นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโชคลาภ มั่งมีทรัพย์สมบัติ ร่ำรวยเงินทอง แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชีวิตของฉันเป็นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโชคลาภ มั่งมีทรัพย์สมบัติ ร่ำรวยเงินทอง แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชีวิตของฉันเป็นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโชคลาภ มั่งมีทรัพย์สมบัติ ร่ำรวยเงินทอง แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง